สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ศาลเจ้านะครับ บางเหนียวนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการ แจกอาหารของโรงทานที่นี่นิดนึงนะครับ พามาดูขั้นตอนการทำอาหาร แจกผู้ใจบุญนะครับ มาดูการหิ้วปิ่นโตของที่นี่นิดนึงแล้วก็มาดูการปรุงอาหารการทำอาหารนะครับ เพื่อแจกจ่ายให้ คนที่มาทำบุญมากินเจถือศีลกินเจที่ศาลเจ้าบางเหนียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับ ว่าวิธีการปรุงอาหารของที่นี่จะทำกันยังไงนะครับ มาดูการหุงข้าวการทำอาหาร การปรุงอาหาร การเตรียมผักเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ในการทำอาหารนะครับ ของศาลเจ้าที่นี่นะครับ บางเหนียวนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ว่าเรามีวิธีการอะไรบ้าง นะ โอเคครับ ไปกันเลยครับ เยอะไหมช่วงนี้เยอะไหม
ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
ช่วงนี้เยอะนะ
เพราะว่าไอ้นั่นน่ะปลดล็อกแล้วไง
โอ้โหปลดล็อกกันนะ เราล้างก่อนนะ ขั้นตอนเราล้างก่อนใช่ไหมแปะ เราล้างเราซาวข้าวก่อนนะครับ เพื่อนๆนะครับ ซาวข้าวล้างน้ำก่อนนะครับ เพื่อนๆขั้นตอนแรกนะครับ สามน้ำเราล้างประมาณสามน้ำนะครับ เพื่อนๆนี่คือวิธีการซาวข้าวนะครับ ล้างน้ำก่อนนะ เราใช้นึ่งหรือเราใช้ยังไงครับแปะ
ใช้นึ่ง
ใช้นึ่งอ่ะนะ ใช้นึ่งนะครับของที่นี่ วันหนึ่งเป็นร้อยถาดนะครับ เพื่อนๆนะครับ มาดูนะครับวันนี้ วันกี่ร้อยสอบได้ครับที่นี่ วันนึงเราใช้ประมาณกี่ร้อยโลได้ ตามมาดูเลยตามมาดูเลย ตามมาดูเลยครับ
สองร้อย
มาดูขั้นตอนเลยนะครับ นี่เลี้ยงเลี้ยงคนเป็นพันนะครับ นี่ที่นี่โรงทานเขาใหญ่นะครับ ที่นี่ ศาลเจ้าบางเหนียวนะครับ มาดูการหุงข้าวของที่นี่นิดนึงนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมนิดนึงทางโรงเจของที่นี่นะ เห็นพี่ๆเขาทำงานนิดนึงตรงนู้นใส่ เรียงใส่ใส่เขาเรียกอะไรนะกัด
เตาเตา
เตานะครับเรียงใส่เตานะครับ เรียงใส่เตานะครับ ใช้ประมาณกี่ถาดครับหนึ่งเตาเนี่ยเราใช้สี่ สี่สิบนะครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่มากครับนี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับนี่พาเพื่อนๆมาชมกันพร้อมกันนะครับปีนี้นะครับ เพราะจากโควิดนะครับ เราไม่ได้เข้ามาถ่ายทำที่นี่นะครับ ปีนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนิดนึงนะครับ สี่สิบถาดนะครับ จะได้หนึ่งเตานะครับ พี่ก็บอกประมาณสี่สิบถาดนะครับ ใช้เวลากี่นาทีครับ เวลาเรา นึ่งทีนึง ชั่วโมงครึ่งนะครับ เวลาเราใช้ประมาณหุงประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ กว่าข้าวจะสวยกว่าข้าวจะสุกนะครับ นี่ต้องมืออาชีพแล้วนะครับนี่ ผู้ชำนาญการ <laughs> ผู้ชำนาญทั้งนั้น ชั่วโมงครึ่งนะครับกว่าข้าวจะสวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะ ข้าวสวยอร่อยหอม แต่เขาจะปิดแล้วนะครับ ที่ไปยืนฝั่งนั้นอย่าให้ปิดปิดดูครับ อ่าปิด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 ค่อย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 ปิดแล้วนะครับตอนนี้ปิดฝานะเพื่อนๆเราได้สี่สิบถาดแล้วนะครับตอนนี้เราก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาเพื่อจะนึ่งนะครับนึ่งให้ข้าวสุกให้ข้าวสวยนะครับ ใช้ผ้านะครับพันรอบๆนะครับ เพื่อให้ไอความร้อนอยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้เราได้หนึ่งเตาแล้วนะครับหนึ่งเตาสี่สิบถาดนะครับแต่ก็บอกนะครับ อันนี้เราเอาทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยนะ ทั้งแถวเลยนะเพื่อนๆนะ ทั้งแถวเลยนะครับทั้งหมดมีห้าเตานะครับ
หกเตาหกเตา
หก หกเตานะครับเพื่อนๆเรามาดูทีมงานนะครับเรียงเข้าไปนะครับ ค่อยๆเรียงเข้าไปนะครับ ค่อยๆเรียงเข้าไปนะครับ สองสามสี่นะครับนี่ เราใส่น้ำด้วยนะแต่ละถาดนะใส่ข้าวใส่น้ำไป แต่แล้วเราจะรู้ยังไงว่ามันมันสุกได้ที่พร้อมกันยังไง
เขาครบเวลาไงครบเวลาชั่วโมงครึ่ง
เราใช้ อ๋อครบเวลาชั่วโมงครึ่งนะก็ได้เวลาเราก็รู้นะข้าวสุกหมดแล้วนะ มันมันมีดิบบ้างไหม <laughs> บางที่มันมีดิบบ้างมีมีแข็งบ้างมีคัดบ้างอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่เคยมี
นี่เขาหุงมาตรฐานนะครับ ฝีมือเขามาตรฐานนะครับไม่มีดิบนะครับเพื่อนๆนะครับ ลองมาชิมข้าวที่นี่ได้นะครับข้าวสวยทุกเม็ดนะครับ ไม่มีดิบไม่มีแข็งนะครับที่นี่
เปิด
แต่การันตีนะครับ
เปิดได้ดูเลยในในห้อง
แต่การันตีนะครับ
เดี๋ยวเปิดได้เลยเปิดได้เลยเลย
อ่าเดี๋ยวเขาเปิดให้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่เขาเปิดให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวดูวิธีการเปิดนี้นะ
อ่าอ่า ครับวันนี้ก็มาถ่ายทำที่นี่นะครับ
เปิดได้เลยเลย
โรงเจที่ศาลเจ้าบางเหนียวนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่เราเลี้ยงคนนับพันคนนะครับของโรงเจที่นี่นะครับ วันนี้ก็พามาดูวิธีการหุงข้าวนิดนึงนะครับ นี่ได้บุญเยอะนะครับทีมงานพี่ๆเขานะผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับทีมงานทางศาลเจ้า หุงข้าวให้คนกินนะครับ ได้บุญเยอะครับคนกินก็อิ่มอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญนะครับอิ่มท้องด้วยนะครับได้บุญด้วยนะครับนี่
ตรง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับแถวละสิบนะครับ สิบทั้งหมดสี่แถวก็ครบสี่สิบพอดีนะครับ แถวละสิบนะครับ
ต่อรอบหนึ่งสองร้อยสี่
โอเค เอานะครับค่อยๆปิดนะครับตอนนี้ปิดฝานะครับ แต่กำลังปิดฝานะครับ ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ เตาเตาที่สามนะครับเตาที่สามครับ
จะดูไหมตอนข้าวสุกแล้วจะ
ครับครับเดี๋ยวเราดูนิดนึงเวลาข้าวสวยออกมาเป็นเม็ด ตอนนี้เราต้องใส่น้ำด้วยใช่ไหม อ่าเดี๋ยวถ่ายวิธีการใส่น้ำนิดนึง
ใส่ ใส่น้ำต้องต้องดูด้วยข้าวแข็งข้าวอ่อนข้าว
ใส่น้ำ อ๋อนี่วิธีการนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า พี่เขาบอกว่าต้องต้องดูน้ำด้วยนะครับใส่มากใส่น้อยนะครับข้าวจะแข็งข้าวจะนิ่มอยู่ตรงนี้นะครับนี่ อยู่ที่มือวางตรงนี้ครับ <laughs> มือวางใส่น้ำนะครับ อ่าข้าวจะแข็งข้าวจะสวยข้าวจะนิ่มนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่คนใส่น้ำตรงนี้นะครับ ใส่ข้าวนะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับ อ่า สี่สิบถาดนะครับทั้งหมดนะครับ ตอนนี้กำลังจัดเรียงเข้าเตาอยู่นะครับ ดูนะครับเดือดเดือดอยู่นะครับตอนนี้กำลังหุงอยู่นะ ความร้อนเดือดเป็นไอขึ้นมาเลยนะครับต้องใช้ผ้ากันไว้นิดนึงนะเพื่อให้ความร้อนเราอยู่ข้างในนะครับ เป็นแถวเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นแถวเลยนะครับ ตกตกตกอันนะครับตกเตานะครับ นี่ยังไม่สุกนะครับ ยังไม่สุกนะครับ ใช้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับถึงจะสุกนะครับ แต่เขาจะเปิดให้ดูข้าวนะครับข้าวสุกแล้วนะครับ
ผมไม่เลย
ถาดไหนถาดนี้อ่ะอ่า
ครับผม
ถ่ายที่ถาดนี้เลยนะ นะครับแตนแตนแตน นี่ข้าวสุกแล้วนะครับ นี่ข้าวสุกแล้วนะครับโอ้โห สูงกระจายเลยครับอ่า เรามาดูข้าวกันนิดนึงครับ โอ้โห สวยขึ้นเม็ดเลยนะเพื่อนๆมาดูนะครับ สวยขึ้นเม็ดเลยนะครับ เอาละครับ อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมนี่คือข้าวสุกแล้วนะครับ
หัวเนี่ย
ข้าวสุกพร้อมรับประทานนะครับนี่ร้อนๆเลยนะ แต่ให้นิ่มกว่านี้นะครับยังต้องอบไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ร้อนนะครับร้อนนะครับ <laughs> ร้อนนะครับ สวยไม่สวยนะครับนี่นิ่มไหมนิ่มไหม โอ้นิ่มนะครับนี่ทานได้เลยนะครับเนี่ย นิ่มนะครับนี่ สุกเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับ เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากโอเคนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับจากผู้ใจบุญนะครับผู้มีจิตศรัทธานะครับก็มาบริจาคข้าวสารที่นี่นะครับ เพื่อจะได้หุงเพื่อจะได้ หุงออกแจกจ่ายให้ ผู้มีจิตศรัทธาหรือว่าคนที่มาหิ้วปิ่นโตได้ พาไปทานที่บ้านนะครับก็มาบริจาคข้าวสารที่นี่ได้นะครับ นะครับมีข้าวสารทั้งหมดนะครับ